อันนี้เป็นนกฝึกต่อนะครับจวดๆกำลังเริ่มจวดนะครับอายุตั้งแต่1 ปี ขึ้นไป ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับจักรพงศ์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้มาชมบ้านคุณตานะครับอันนี้เป็นนกฝึกต่อนะครับจวดๆกำลังเริ่มจวดนะครับอายุตั้งแต่1 ปี ขึ้นไปนะครับ มีแต่นกสวยๆทั้งนั้นแกคัดไว้นะครับไปเจอกันปีที่แล้วนะครับวันนี้มาถึงบ้านแกเลยนะครับมีนกมากมายนะครับดูตัวใกล้ๆเชื่องนะครับ เชื่องพอสมควรนะครับดูลายดูสนับปีกจะเป็นนกนะครับเป็นนกฝึกเนี่ยมีหลายตัวตอนนี้มีกี่ตัว นกฝึก พอที่จะแบ่งได้
มีอยู่สามตัวนกฝึก
3 ตัวนี่อีกตัวที่2ครับ นกฝึกนะครับ นกต่อพวกแย่งไปแล้ว ไม่ทันเขา ปัจจัยทิ้งไว้ก็ เรียบร้อยเลย
เก่งตัวต่อเก่ง
<laughs> ไปเลย พวกกันมาหักคอไปเลยอ้าวก็มีมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นไก่ชนนะครับไก่ชนสายพันธุ์ต่างๆม่า ไทยนะครับส่วนมากจะเป็นพม่าปน ลูกพม่านะครับ มีลูกผสมผ่าสายพันธุ์พม่ามากมายนะครับ ตีตามบ้านก่อนนะครับก่อนจะขึ้น เวทีใหญ่ ต้อง ประกวดแถวข้างบ้านก่อนบอนปลาก่อนนะครับก็ สำหรับนกนะครับเราไม่ต้องไปแข่งที่ไหนก็ เพียงแต่เราไปฝึกตัวนี้คืออะไร ฝึกหรือนกใหม่
ไม่ได้2 เดือน
โอ้นกใหม่ได้2 เดือนทำไมตัวใหญ่จัง
คูแล้ว
คูแล้ว2 เดือนมาจากป่า2 เดือนนี่ตี2 ตัวนี่บอกครับ
นี่แหละตัวพูดที่ว่ามันโตพวกคุณแต่มันมี อยู่สามตัว
โอ้บอตัวนี้แม่มันเป็นนกไม้เดียวฝ่าผ่าเหลืองนี่
นกขาเดือนนกไม่
อันนี้ตัวนี้ผ่าสีฟ้าเนี่ย
นั่นละตัวขานั่นแหละ
ผ่าสีฟ้านี่
ตุ้มไม่ล่ะตุ้มเหลืองอ่ะ
ครับตุ้มเหลืองเนี่ยนกไม้จะว่าบางหันผ่าเหลืองนั่นบ่อันนี้ตัวผ่าสีฟ้ามันเป็นนกไม้หรือนกเก่า
ตัวเนี่ย
ครับนี่
ขันน้ำมันได้ขวบแล้วตัวเนี่ย
โอ้ขวบครับเป็นนกขวบนะครับเป็นนกฝึกนะครับ เตรียมตัวฝึกได้เลยนะครับตัวนี้ก็เป็นนกฝึกนะครับ
นกฝึก
ลายก็โอเคอยู่ถ่ายน่าจะเต็มแล้วนะครับน่าจะเต็มตัวนี้2 ปีเดีย
ตัวนี้ได้2 ขวบ
2 ขวบแต่แก ลืมเอาอาหารให้นะครับอาหารก็ไม่ค่อยจะมี พวกธัญพืชแล้วครับดินดำแกก็ไม่ใส่ใส่แต่ข้าวอ้อยต้อย <laughs> ข้าวอย่างเดียวนะครับ ถ้าได้รับการ ขัดเกลาเลี้ยงดูดีๆนะครับ อาจจะ จวดได้ไวนะครับ ตัวนี้
นี่
ลายเสือ
ได้ขวบแล้ว
ขวบพอดีนะครับ นกฝึกนะครับ ถ้าสนใจก็ทักมาหาจักรพงศ์ได้เลยนะครับ ว่าอยากได้ตัวไหนของแกนี่ครับก๊อปภาพมาเลยก๊อปภาพมา ก๊อปภาพมาว่า ตัวไหนนะครับ ชอบยังไงนี่ดูลายนะครับ นกแกเชื่องพอสมควรนะครับ เพราะว่าแก เนี่ย ดูใกล้ๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็ ดูใกล้ๆนะครับนี่
ตัวนั้น
เนี่ย
น่าจะเล่นดีกว่าเขาทุกตัว
ตัวไหน ตัวนี้
น้ำเงินตัวน้ำเงิน
ตัวผ้าน้ำเงิน นี่แกบอกว่าระดับเจจีอาจารย์ว่าน่าจะเล่นดีกว่าเขา แกว่า ตามที่แกดู นะครับ แต่ยังไม่ได้ฝึกน่าจะดีกว่า เพราะว่าได้เห็น การเล่นการทำของมันอยู่ป่านะครับ ก็ มีนกมากมายนะครับอยู่ข้างในก็มีหนุน นะครับ ข้างในก็มีเป็นนกอายุยังไม่ เยอะเท่าไหร่นะครับ
อายุไปหมดแล้ว
นกอายุเขามาแบ่งไปแล้ว อันนี้ก็ จักปีนี่
2 เดือน
โอ้ตัวนี้2 เดือนทำไมมันเชื่องจังเลย
2 เดือน
อยู่ที่ไหน
ทันเหรอ
ตั้งแต่เสียงมันยังบ่ทันได้ออกมาอยู่
ฮะ โอ้ยังไม่เต็มยังไม่เต็มเสียงแต่เชื่องเหลือเกินครับ
เสียงยังบ่ทัน
ก็นี่ทางนี้ก็มีมากมายนะครับ ของแก ก็ขอขอบพระคุณนะครับ พี่น้อง FC ทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวเหนือชาวใต้ชาวกลางชาวอีสานนะครับ ที่ให้ความเมตตาให้การสนับสนุนจักรพงศ์ โดยการ อุดหนุน ข้าวพะเนียดดินดำข้าวขัดธัญพืชผสมสมุนไพรนกเขานะครับท่านอยากได้แบบไหน ก็สั่งได้จักรพงศ์ก็จะหา ให้พี่น้องตามสเปคนะครับ ตามสเปคตามความต้องการของท่านให้ตรงสเปคที่สุดนะครับถ้าตัวไหนไม่ตรงสเปคพี่น้องก็ ไม่ต้องเอานะครับ ชอบแบบไหนดูคลิปแล้วก็ค่อยตัดสินใจนะครับ ชอบแบบไหน ชอบสไตล์ไหน แจ้งมาได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนกมงคลต่างๆ หรือนกเขา ต่อดิน หรือนกเขาต่อพะเนียดนะครับ มีให้พี่น้องได้ เลือกสรรได้ ทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างที่พี่น้องอยากได้นะครับ อยากได้อะไรจักรพงศ์พอจะหาได้พรรคพวกมีเยอะนะครับ คนอยากขายก็มี คนอยากซื้อก็มี ถ้าอยาก ได้นก ไปเลี้ยง เพื่อประดับบารมีนะครับ คนมีสตังค์พูดง่ายๆว่าคนมีสตังค์คน อยากจะได้นกไปประดับบารมี แล้วก็อยู่เฝ้าบ้านนะครับ ว่าจะเป็นนก คูคนนก เล่นคนนะครับ ดีดมืออย่างนี้ต๊อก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 จะเอาเลยก็มีนะครับ อยากได้ทักมาเลยนะครับ อ่ะอย่าลืมนะครับพี่น้องอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แฟนเพจ Facebook นะครับจักรพงศ์ Channel นกเขาใหญ่ V2 หรือว่าจักรพงศ์รักนกเขานกเขาใหญ่ มงคล by จักรพงศ์นะครับ ท่านเข้าไปก็เป็นของจักรพงศ์หมดทุกอันนะครับ แต่มีแอดมินคือลูกชายลูกสะใภ้นะครับ เป็นคนดูแล เพจอยู่นะครับ ก็ไม่ต้องตกใจว่าใช่เฟซปลอมหรือเปล่าเพจ เฟซปลอมหรือเปล่าเพจปลอมหรือเปล่าไม่มีนะครับ ไม่มี ต้อง ถามดูก่อนก็ดีเหมือนกัน แต่ ของจักรพงศ์ก็มีอยู่3เฟซนะครับ3เฟซ4เฟซกับเฟซส่วนตัวนะครับ ก็ กับ YouTube นะครับ TikTok ก็มีนะครับ ไม่ใช่ของปลอม TikTok จักรพงศ์แท้ๆ <laughs> จักรพงศ์ตัวเป็นๆอ่ะก็ โอเคครับพี่น้อง อย่าลืมนะครับพี่น้องสป.ลาวพี่น้องชาวกัมพูชานะครับ พี่น้องชาวมาเลเซีย หรือ พี่น้องชาวต่างประเทศที่มาอยู่ในไทย ก็ขอขอบพระคุณนะครับ ที่ให้ความเมตตาสั่งนก สั่งข้าวสั่งพะเนียดสั่งดินดำข้าวขัดนะครับ ก็ขอขอบพระคุณทางจักรพงศ์ก็จะพยายามคัดสรรสิ่งดีๆ ให้พี่น้องได้ เล่นได้เลี้ยงกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนก มงคลนะครับไม่นกต่อนะครับ ถ้าอยากได้ยังไงก็ทักมานะครับ เอา คุยมาก็นานพอสมควรครับ ก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้อยากได้อะไร โทรหาจักรพงศ์ได้เลย หมายเลขโทรศัพท์หลังคลิปนะครับ สวัสดีครับ